ตรงนี้คือ
ศาลาทศชาติ
ศาลาทศชาติ ทศแปลว่า10นะครับ10ชาติ ท่าเรือ
จุดลงเรือ ท่าเรือเสาชิงช้า นี้ไม่อธิบายเลยนะ
เทวสถาน
เทวสถาน
เรือกลางน้ำ
รถเข้ามาได้ใช่ไหมพี่สอง
มาฝั่งนี้อีกฝั่งนี้คืออะไรครับฝั่งนี้
ฝั่งนี้คืออะไรพี่มา ฝั่งนี้คือ ศาลาพระอรหันต์พระพุทธเจ้าองค์ดำ ด้านนี้
ครับ สวยครับตรงนี้
เป็นสีทองทองเขียว
สวยมากเลยตรงนี้
กำลังก่อสร้างอยู่ พระสังกัจจายองค์ใหญ่ ด้านนี้มี
นี่กำลังก่อสร้างอยู่
ครับ ด้านนี้คือเรืออะไร กำลังก่อสร้างเรือ
มีคลองครับตรงนี้มีเรืออยู่
เรือพระที่นั่ง เรือพระที่นั่ง
เรือพระที่นั่ง ซูมมาดูนะครับซูมมาดูนะครับเรือพระที่นั่งอะไรครับตรงนี้ เดชาภุชงค์ อเนกชาติภุชงค์ เรือลำยาวเลย
สองลำสามลำ เยอะเลย
3-4 ลำ
ไม่ได้ใช้จริงครับไม่ได้ใช้จริง เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับตรงนี้สุพรรณหงส์เรือสุพรรณหงส์เลยเห็นอยู่เรือสุพรรณหงส์ ไกลๆนะ
จำลองจำลอง
ทุกอย่างในนี้จำลองนะครับจำลองมาจากของจริง ทุกอย่างในเมืองโบราณเป็นของจำลองมาจากของจริง เรือหลายลำมากเลยอยากจะดูเรือพระที่นั่งเรืออะไรวะ เรือของพญานาคก็มีพระที่นั่ง อนันตคราช
เจ้าแม่กวนอิม เจ้า ศาลาเจ้าแม่กวนอิมศาลาพักผ่อนเรือสวยๆ
บรรยากาศดี มาเที่ยวกันเยอะ เรือเยอะอยู่ครับเรือ
เจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่กวนอิมจะมีมนต์ทุก พระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์
พญานาคพ่นน้ำ
มีพญานาคพ่นน้ำฝั่งนี้
ไอเดียมาดูพญานาค
นี่
พญานาคพ่นน้ำ
พญานาคพ่นน้ำ
เห็นไหมพญานาคพ่นน้ำ
พญานาค
ไม่ใช่พญานาคแล้วเนี่ยมังกรแล้ว
มังกร
แม่กวนอิมด้วย
แม่กวนอิม
หัวมังกรต้องมีเจ็ดหัว
พระโพธิสัตว์แสดงปาฏิหาริย์
สวยมากตรงนี้สวยมาก
พระโพธิสัตว์แสดงปาฏิหาริย์
แสดงปาฏิหาริย์ อันนี้มาเรื่อยๆอยู่
มาเรื่อยๆอยู่
เดี๋ยวจะไปต่อด้วยจักรยาน
ถูกต้อง